ในประเทศไทย แม้จะมีการช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสเป็นจำนวนมาก แต่ในทางด้านทันตกรรมยังมีความต้องการในกลุ่มเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ที่ยังเข้าไม่ถึงในการรักษาฟันและช่องปาก ทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพและบุคลิกภาพมากมาย จากพันธกิจของโครงการร้อยรอยยิ้ม เราได้ร่วมสร้างรอยยิ้มและเข้าถึงกลุ่มต่างๆ ได้อย่างทั่วถึง ทั้งการรักษา การป้องกัน และการให้ความรู้ แต่เรายังคงต้องการแรงสนับสนุนจากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์หรือผู้ช่วยจิตอาสา การช่วยเหลือทางด้านอุปกรณ์ทันตกรรม และเงินสนับสนุนโครงการ ให้สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งเสริมการดูแลช่องปากและฟัน ให้ทุกคนได้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี กลับมายิ้มอย่างสดใส และมีความสุขอีกครั้ง โครงการร้อยรอยยิ้มจะเดินหน้าทำสิ่งดีๆต่อไป ยังมีสถานที่อีกมากมายที่ต้องการให้โครงการของเราเข้าไปช่วยเหลือทำการรักษา แต่ทั้งหมดจะไม่อาจเกิดขึ้นได้ หากปราศจากความร่วมมือจากทุกคน ขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับโครงการร้อยรอยยิ้ม